ตา เอ้ย เราจะทำยังไงดีเนี่ย เราจะบอกแม่ยังไง หรือว่าไม่บอกดีอะ แล้วสรุปจะทุบหรือไม่ทุบดีเนี่ย นี่ก็เก็บเงินมาตั้งนานเป็นปีกว่าจะได้เท่านี้เลยนะ ไม่เป็นไรทุบนั่นแหละเงินเดี๋ยวก็เก็บได้ใหม่ มา มีใครได้ยินไหมเนี่ยรีบทุบแล้วกัน เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
มาลองใช้ลิปสติกใหม่ตรงนี้ดีกว่า จะได้ไม่มีใครมาขอใช้ด้วย เราอ่ะต้องเป็นคนลองลิปสติกก่อนเป็นคนแรก ตา เอ้ย มดมากัดอะไรเนี่ย โอ้ยเจ็บแล้วก็คันด้วยเนี่ย โอ้ย ฮะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ลิปสติก เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าตกน้ำไปแล้วอะ โอ๊ย ทำยังไงดีเนี่ยไอ้ลิปสติกแท่งใหม่ด้วย ยังไม่ได้ลองใช้สักนิดเดียวเลย โอ๊ยแล้วแม่รู้จะว่าไหมเนี่ย เราจะทำยังไงดีเนี่ย ไม่ดีนะเนี่ย เฮ้ย จะบอกแม่ยังไง หรือว่าไม่บอกดีอะ เฮ้ยหรือว่า จะขอให้แม่ซื้อแท่งใหม่ให้แม่อาจจะไม่ว่าอะไรก็ได้ แม่จ๋าแม่หนูว่าทำลิปสติกที่แม่ซื้อให้ใหม่หายไปแล้วอ่ะ
อะไรวาวา ทำหายแล้วเหรอแม่เพิ่งซื้อให้เมื่อวานเองนะลูก หนูทำหายที่ไหนลองไปดูดีๆก่อนลูก
ก็หนูอ่ะกำลังจะลองลิปสติกใช่ปะมดมันกัดหนูก็เลยทำตกคลองไปแล้วอ่ะ
แล้วก็แปลกนะเราอะที่บ้านก็มีให้ลองไม่ลองแล้วจะไปลองทำไมตั้งไกล
หนูขอโทษค่ะแม่ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
ปกติหนูก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่แล้วนะลูก
โอ้ยแม่ แม่ซื้อแท่งใหม่ให้หนูได้ไหมอ่ะ หนูว่ายังไม่ทันได้ใช้เลยนะ ถ้าแม่ซื้อให้หนูใหม่นะ หนูอ่ะจะทำทุกอย่างที่แม่บอก แล้วก็เชื่อฟังแม่ทุกอย่างเลย นะ
ไม่ได้หรอกลูก แม่เพิ่งซื้อให้หนูเมื่อวานนี้เอง หนูว่าต้องรู้จักคุณค่าของของบ้างนะลูก ให้อะไรไปแล้วก็ต้องรู้จักรักษาเก็บไว้ให้ดี รู้ไหม
ฮะ ก็ได้ค่ะแม่ จะทำยังไงดีเนี่ย แม่ก็ไม่ยอมซื้อแท่งใหม่ให้ เราก็ยังไม่เคยได้ลองใช้เลย หรือว่า จะไปขอยืมเงินพี่วาวก่อน พี่วาวเขาขอยืมเงินหน่อยดิเขาจะไปซื้อของ
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อแป๊บนึงเปิดรูปให้ดูเลย อ่ะ เนี่ยลิปสติกแท่งเนี้ย
นี่ฉันจะปกป้องเจ้าแม่เมียวคนนี้เอง พี่พี่แอบคุยอะไรกันอะ อืมแอบฟังดีกว่า
อ๋อที่แม่เพิ่งซื้อให้อะนะ
อืม
โหว้าไม่รักษาของเลยอ่ะอืมแต่ว่าเขาก็ไม่มีเงินเหมือนกันนะ
โอ๊ยพี่วาวไม่มีก็ไม่บอกตั้งแต่แรก จะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ๊ยเสียเวลา
เอ้า วาก็ไปขอวิว่าดิช่วงนี้วิว่ามีเงินเยอะจะตาย
เออใช่จริงด้วย พูดได้ดีเออไปแล้วอะเอาไป เล่นมาเลย
อะไร
วีวาว
นี่แน่นี่แน่ใครจะชนะการประลองฉันฉัน พี่ว่าจะมาขอยืมเงินหนูใช่ไหมคะ
ว้าว เฮ้ย พี่ว่า รู้ได้ไงเนี่ย พี่ยังไม่ทันพูดเลยสักคำเลยนะ
โอ๊ยหนูรู้ทุกอย่าง มีเรื่องไหนที่หนูไม่รู้บ้าง อีกอย่างนะ หนูรู้ด้วยว่าพี่เอาวะเพิ่งทำของหายมา ใช่ไหมล่ะคะ
โอ๊ยไม่ใช่ว่าวีว่าไปแอบฟังที่พี่วาคุยกับพี่วาหรอกหรอก
เฮ้ยพี่ว่า อย่าใช้คำว่าแอบฟังสิคะ มันน่ะเสียมารยาทพี่ว่าต้องใช้คำว่าบังเอิญไปได้ยินเฉยๆ มันน่ะสุภาพกว่าค่ะ
อืม งั้นก็ดีแล้ว พี่จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเล่าให้ฟังด้วย สรุปมีเงินบ้างขอยืมหน่อย
หนูก็ไม่มีเงินเหมือนกันนะคะพี่ว่า เพราะว่าหนูอะเพิ่งไปซื้อตุ๊กตาแมรี่พอสซ่ามา นี่มันสวยอลังการมากเลยนะ
โอ๊ยไม่ได้เรื่องเลย เสียเวลาจริงๆ
จะรีบไปไหนเนี่ย เฮ้ยหนูยังพูดไม่จบเลย
เฮ้ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ลิปสติกก็หายไปแล้ว แม่คงจะเสียใจแน่เลยอ่ะ แล้วแถมลิปสติกแท่งนั้นอ่ะยังเป็นสีโปรดของเราอีกนะ ก็จะหาสีที่ชอบได้อ่ะ
ไปหยอดกระปุกออมสินดีกว่า
เออใช่ กระปุกออมสิน เราก็มีเหมือนกันนี่นา เฮ้ยขอบคุณสวรรค์ที่เห็นใจคนสวยๆอย่างเรา กระปุกออมสิน ไม่มีใครรู้แม้กระทั่งพี่วาวกับวีว่า กระปุกออมสินขอใช้ก่อนนะมันจำเป็นจริงๆ โอ้ยหนักหนัก เอ๊ะ เฮ้ย มีใครไหมเนี่ย โอเคปลอดภัย แล้วสรุปจะทุบหรือไม่ทุบดีเนี่ย แต่ก็เพื่อลิปสติกของเราเลยนะ แต่ ก็เสียดายอ่ะนี่ก็เก็บเงินมาตั้งนานเป็นปีกว่าจะได้เท่านี้เลยนะ เอาไงดีอ่ะ ไม่เป็นไรทุบนั่นแหละเงินเดี๋ยวก็เก็บได้ใหม่ มา มีใครได้ยินไหมเนี่ยรีบทุบแล้วกัน เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ แค่นี้ก็เรียบร้อยมีเงินไปซื้อลิปสติกใหม่แล้วไหนนับซิมีเท่าไหร่เนี่ย โหเศษซาก ฮะแค่นี้ก็เรียบร้อยละมีเงินไปซื้อของ
ฉีกขาได้ด้วย พี่อาวาไปไหนมา ทุกคนตามหาพี่อาวาทั้งวันเลยนะ
อ๋อ พี่ไปอ่านหนังสือข้างนอกบ้านมาเออใช่
ใช่เหรอ แล้วหนังสือพี่อาวาอยู่ไหนล่ะคะ หนูไม่เห็นจะเห็นเลย
อ๋อพี่อ่านใน โทรศัพท์ไงใช่ใช่พี่หาในโทรศัพท์
พูดกลับไปกลับมาดูโลกโลกแปลกๆนะพี่เอาอะ
บ้าพี่ปกติ ไม่เป็นไรปกติดีจริงๆอืมเอานะอืม
<laughs> รีบไปจังเลยนะ
เฮ้ยค่อยยังชั่วที่หลบวีว่ามาได้ ไหนดูลิปสติกสิ โอ
อุ้ย้
ยอะไรเนี่ยพี่วาวตกใจหมดเลย
วานั่นแหละตกใจทำไมเนี่ยฮะ
เอ้าก็หมาไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยใครจะไม่ตกใจบ้าง
แล้ววาค่ะล่ะซ่อนอะไรไว้ข้างหลังอ่ะดูดิทำท่าทางแปลกๆอะเนี่ย
อะไรไม่มีอะไร
ไม่ได้ซ่อนเลยเอามาดูเลย
นี่ไงโทรศัพท์
เลยข้าง
ไม่มีอะไรล่ะ
โอ้ยเอามาดูเลยเลยเอามาดู
ไม่มีอะมามั่ว
อย่า เฮ้ย เอามาได้ยังไงอ่ะ
เขาก็ซื้อมาใหม่ไงไม่ต้องมายุ่งเลย
เอามานี่เลย
โอ๊ย
น้องวาวาไหนบอกทำลิปหายไงลูกแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย หนูหนูขอโทษค่ะแม่ หนูเอาเงินในกระปุกไปซื้อแท่งใหม่มาหนูขอโทษนะที่ไม่ได้บอกแม่ก่อนอะแต่ว่าหนูใช้เงินเก็บอะที่แม่ให้ไปโรงเรียนอะมาใช้นะคะเก็บไว้ซื้อของที่อยากได้อะ
อ่ะอ่ะไม่เป็นไรที่หลังจะซื้ออะไรก็บอกแม่ก่อน
แม่ด่าวาเลยด่าวาเลย ไม่ต้องห่วงเขาเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้แล้ว
แม่ว่าหนูมาเลยค่ะ
น้องวาวาเอาเงินเก็บอะมาใช้หมดแล้วมั้งเนี่ยฮะ
โอ้แม่ทำไมไม่เห็นว่าวาเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงแม่สอนน้องไปแล้ว ส่วนน้องวาวาที่หลังก็อย่าทำแบบนี้อีกนะลูกหัดดูแลรักษาสิ่งของให้ดีลูกอย่าทำหายง่ายๆของมันมีค่านะ
โอเคค่ะแม่
พี่วาพี่วาสุดยอดเลย
เฮ้ยวาไปไปหาอะไรกินกัน
ไปไปกินขนมกันนะ
มาเร็ว
ฉันมีเพียงอมยิ้ม หู มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ